ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังเราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำในปัจจุบันค่ะ
ค่ะ
โดยวันนี้นะคะทางรายการได้รับเกียรติจากท่านไพฑูรย์เก่งการช่างรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติมาร่วมพูดคุยกันตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับคุณพิธีกรท่านผู้ฟังผู้ชมครับผม
ค่ะ
ค่ะ ท่านคะ ตอนนี้สถานการณ์ภาพรวมเรื่องน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีสถานการณ์อุทกภัยนะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยอยู่ห้าอำเภอ ที่พิษณุโลกอยู่สองอำเภอ ที่เหลือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเชียงรายก็ลดน้อยลงเหลือแต่เฉพาะติดริมโขงแถวอำเภอเทิงนะครับ จังหวัดพะเยาก็มีเล็กน้อยนะครับ อยู่ในลุ่มน้ำปิง อยู่ในเขตกวานพะเยาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จังหวัดน่านเองเนี่ยก็มีที่เวียงสาเล็กน้อยครับผม ก็ตรงจุดนี้เองเนี่ยภาพรวมของประเทศนะครับ ไม่ว่าจะน้ำที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของความจุลำน้ำที่รับได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีแม่น้ำจากปิงกับวังมาสมทบนะครับ และแม่น้ำน่านถูกเก็บไปที่เขื่อนสิริกิติ์นะครับ
ค่ะ
ที่เขื่อนเจ้าพระยาเองครับ มีการระบายที่ หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ซึ่งตรงจุดนี้เองก็ประมาณสัก เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่ระบายได้นะครับผม แล้วก็มาที่บางไทรพระนครศรีอยุธยาที่เป็นรวมน้ำจากป่าสักแล้วเนี่ย มีวันนี้เมื่อเช้านี้เองนะครับ วัดได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อนาที ซึ่งก็ประมาณเกือบ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของความจุลำน้ำนะครับผม ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอย่างไรในเรื่องของการที่จะส่งผลกระทบต่อ สิบเอ็ด จังหวัดลุ่มน้ำภาคกลางใต้เขื่อนเจ้าพระยา แต่อาจจะมีบางพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มต่ำแถวอยุธยาเสนาบางบานผักไห่เท่านั้นครับท่านครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าแบบนี้แล้วเนี่ยเขื่อนเจ้าพระยายังมีความจุที่จะสามารถรับน้ำได้อยู่ใช่ไหมคะท่านคะ
เขื่อนเจ้าพระยาไม่ได้เป็นเขื่อนเก็บกักน้ำนะครับ เป็นเขื่อนทดน้ำที่เรียกว่า diversion dam ไม่เหมือนเขื่อนภูมิพลหรือสิริกิติ์เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อน้ำมาเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยกตัวแล้วก็ผันน้ำออกซ้ายขวาแล้วก็จะผันทางตรงคือแม่น้ำเจ้าพระยา โดยหลักเราจะให้ผันทางตรงที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม ซึ่งตรงจุดนี้เองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาในการระบายนะครับ แต่อาจจะติดในส่วนของพื้นที่นอกคันกั้นน้ำที่ผมได้นำเรียนเมื่อกี้ครับผม
ค่ะโอ้แบบนี้แล้วในเรื่องของแผนการดำเนินงานแล้วก็มาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยค่ะมีการวางแผนอะไรยังไงต่อไปคะ
ครับเราก็วางแผนจนสิ้นสุดฤดูฝนแล้วคาดว่าฝนเนี่ยน่าจะถึงประมาณสักตุลานะครับ แต่ฝนเนี่ยในช่วงกันยาเนี่ยก็จะเป็นฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของภาคกลางภาคเหนือตอนล่างหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อนลำปาวเขื่อนน้ำอูนเขื่อนห้วยหลวงอะไรต่างๆก็ยัง สามารถที่จะรองรับน้ำได้อยู่แล้วก็ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีน้ำมูลก็ไม่น่ามากประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยนะครับร่องความกดอากาศก็จะขยับถอยร่นลงมานะครับซึ่งตรงจุดนี้ก็จะเป็นน้ำที่ตกลงในพื้นที่ราบซึ่งจะไม่ทำให้เกิดเหมือนน้ำหลากเป็นภาคเหนือซึ่งเป็นน้ำที่เร็วและรุนแรงนะครับซึ่งตรงนี้จะค่อยๆยกตัวขึ้นแล้วก็เข้าสู่ลำน้ำไม่ว่าจะเป็นปิงวังยมน่านที่อยู่ด้านท้ายนะครับผมแล้วก็แม่น้ำเจ้าพระยาเองนะครับก็จะค่อยๆระบายออกไปซึ่งเราคาดว่าช่วงนั้นเนี่ยสถานการณ์ลานีญาสักปลายกันยาอาจจะมีตรงนี้ก็อาจจะมีพายุเข้ามานะครับซึ่งเราคาดว่าประมาณ
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ลูกก็ดูแล้วปริมาณเนี่ยถ้ามีการกระจายตัวของฝนดีเนี่ยเราก็จะมีระยะเวลาในการที่จะระบายน้ำนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าตกกระจุกนะครับแล้วก็ตกหนักๆเนี่ยก็อาจจะมีบางพื้นที่บ้างต้องเรียนนะครับว่าโดยเฉพาะในพื้นที่เขตเมืองที่เป็นเขตเทศบาลเขตจังหวัดเขตต่างๆเนี่ยอาจจะมีฝนที่ตกหนักในพื้นที่ตรงนี้ต้องเตรียมระบบระบายน้ำอาจจะมีน้ำท่วมรอการระบายแต่ในส่วนต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเองเขาก็เตรียมนะครับในเรื่องของระบบในการที่จะระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ผันน้ำคันกั้นน้ำนะครับและแม้กระทั่งในการระบายเชื่อมต่อกับในเขตของที่ติดชายทะเลของกรมชลประทานต่างๆเนี่ยก็ได้มีการซักซ้อมแล้วแต่อาจจะมีหนักบ้างนะครับในส่วนของลุ่มน้ำท่าจีนนะครับแต่ทั้งนี้เราก็จะพยายามผันน้ำไปท่าจีนให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้ท่าจีนเองเนี่ยเขามีช่องว่างรองรับน้ำที่เกิดขึ้นในพื้นที่เขาครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แบบนี้มีพื้นที่ไหนที่เราจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษไหมคะ
ตรงนี้เองนะครับเนื่องจากร่องความกดอากาศเนี่ยก็ยังแช่อยู่ภาคเหนือนะครับก็อาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับเช่นจังหวัดทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแพร่เองหรือพะเยาหรือเชียงรายนะครับผมซึ่งก็จะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องคือร่องเนี่ยมันก็เหมือนฝักบัวที่อยู่บนหัวครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยพอพอลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งมันจะพัดความชื้นมาด้วยเนี่ยพอพอปะทะกับแนวร่องเนี่ยครับหรือหย่อมความกดอากาศเนี่ยเขาก็จะตกลงมาเป็นฝนเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ครับก็ต้องมีการเฝ้าระวังการเตือนภัยอย่างใกล้ชิดนะครับให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ทราบข่าวนะครับว่าฝนเนี่ยจะตกหนักอาจจะเกิดกรณีน้ำท่วมเหมือนเดิมอีกแต่ทั้งนี้นะครับอาจจะเรื่องของฝนที่อาจจะ หนักในบางพื้นที่นะครับเช่นเมื่อวานนี้ก็มีฝนตกที่เชียงกลางที่น่านแต่ก็ไม่ได้ทำให้น้ำที่เมืองน่านล้นเหมือนเดิมอีกครับผม
ค่ะ ท่านคะแบบนี้พื้นที่รับน้ำล่ะคะอย่างเช่นเอ่ออยุธยาสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างคะยังเบาใจได้อยู่ไหมคะ
เอ่อถ้าถามว่าเบาใจเบาใจได้ครับผมเพราะเนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่มาจากภาคเหนือไม่ได้มากที่ผมเรียนนะครับว่าที่ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาที่พันสามน้ำจาก
ค่ะ
ที่คุณบอกเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นน้ำที่จะต้องไปจากเจ้าพระยาหรือเป็นน้ำเหนือเมื่อเรามีน้ำเหนือไม่ได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พื้นที่ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีอยุธยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลกระทบมากยกเว้นเฉพาะเขตนอกคันกั้นน้ำที่เป็นพื้นที่ต่ำที่อยู่บริเวณแนวแม่น้ำน้อยเท่านั้นเองครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ และแบบนี้ข้อกังวลของประชาชนที่เขากังวลว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเหมือนในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ไหมคะท่านคะ
คนละอย่างกันเลยครับเงื่อนไขต่างๆไม่เหมือนปีห้าสี่นะครับเอ่อเรื่องของ ชนิดของฝนก็คนละอย่างตอนนี้เป็นฝนที่ตกจากร่องความกดอากาศต่ำนะครับผมซึ่งเหมือนผมเรียนเหมือนฝักบัวนะครับผม
ค่ะ
แล้วฝนในปีห้าสี่เนี่ยเหมือนเอ่อมันเกิดจากพายุจรนะครับไม่ว่าจะเป็นไต้ฝุ่นนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับเป็นต้นไปจนถึงเดือนตุลาคมมันเหมือนเราสาดน้ำสงกรานต์นะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราสาดน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปเต็มพื้นที่นะครับและปริมาณน้ำมากนะครับแต่ฝนตรงนี้มันเป็นฝนเฉพาะแห่งเราเรียกว่า local flood หรือหรือเป็นฝนท้องถิ่นอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งน้ำท่วมเราอาจจะเห็นภาพที่สุโขทัยที่แพร่ที่พะเยาเนี่ยบางทีเราอาจจะนึกภาพไปว่ามันจะมากรุงเทพไหมอย่างเช่นที่เชียงรายที่พะเยาเนี่ยไปแม่น้ำโขงนะครับหรือเชียงใหม่บางส่วนก็ไปแม่น้ำโขงนะครับหรือเรานึกถึงเรามีเปิดฝักบัวไว้นะครับแล้วเรามีถังน้ำใหญ่ๆรองไว้เนี่ยอย่างเช่นเรามีเขื่อนภูมิพลรองรับไปที่เชียงใหม่เรามีเขื่อนสิริกิติ์รองรับไว้ที่น่านนะครับที่รับน้ำจากน่านแต่เราตั้งอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเรามีเขื่อนกิ่วลมกิ่วคอหมาตั้งไว้ที่ลำปางเพื่อจะรองรับน้ำที่เป็นร่องประวัติศาสตร์ยกเว้นยมอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพจำในปีห้าสี่เนี่ยอาจจะจำได้แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนั้นแล้วเงื่อนไขต่างๆหลังจากที่มีพรบทรัพยากรน้ำเนี่ยจะมีเรื่องการจัดการน้ำที่เป็นเอกภาพนะครับมีการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำมีแผนแล้วก็มีมาตรการในการรับมือฤดูฝนร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะท่านคะ พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครค่ะ จะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนจากการคาดการณ์คะ
ไม่ได้รับผลกระทบเลยครับผม
อ๋อ
จริงๆพี่น้องชาวกรุงเทพเนี่ยเอ่อเราควรจะเป็นห่วงพี่น้องที่สุโขทัยพี่น้องที่แพร่พี่น้องที่พะเยาอาจจะส่งความช่วยเหลือไปทางนั้นกรุงเทพวันนี้สถานการณ์สิบห้าวันข้างหน้าเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยนะครับผมมีแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าฝนตกในพื้นที่เท่านั้นซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัด กรุงเทพเนี่ยเขาก็สามารถที่จะระบายน้ำผ่านอุโมงค์ผ่านระบบระบายของกรุงเทพที่สู่แม่น้ำเจ้าพระยาหรือด้านข้างได้หมดนะครับผม
ค่ะท้ายนี้ท่านมีอะไรจะพูดถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ
ค่ะ
คืออยากให้พวกเราอย่าตระหนกตกใจฟังข่าวจากทางราชการนะครับก็รู้สึกว่า ประชาชนโดยส่วนใหญ่อาจจะกังวลบางคนเริ่มเตรียมซื้อกระสอบทรายบางคนเริ่มถามว่าเราจะยกเครื่องจักรเครื่องหนักเราจะทำยังไงเช่นแท่นพิมพ์เช่นทำอะไรไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องกังวลครับท่านต้อง ตรวจสอบข่าวสารจากทางราชการท่านสามารถเข้าสู่ในเว็บไซต์ของส่วนราชการหรือแม้กระทั่งโทรมาสอบถามได้เลยครับผมแต่ทั้งนี้แหละครับเราจะเพิ่มในการประชาสัมพันธ์และอยากฝากพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนนะครับช่วยนำข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับจากแหล่งข่าวที่เป็นส่วนราชการเนี่ยบอกพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราก็ได้บอกทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับที่มีในเรื่องของการเตือนภัยในการแจ้งเตือนเนี่ยได้บอกพี่น้องประชาชนแต่ทั้งนี้นะครับในข่าวพวกเนี้ยคนอาจจะไม่ค่อยสนใจนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับผมแต่อาจ
ค่ะ
ค่ะ
จะสนใจข่าวที่บอกน้ำจะท่วมน้ำจะมาถึงกรุงเทพอีกหกวันน้ำจะมาแต่น้ำเข้ามาเนี่ยเขาอยู่แค่บริเวณที่ ประมาณสักไม่ไม่เกินตลิ่งประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำน้ำอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ทำให้อะไรที่มันเกิดผลกระทบเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าน้ำมาจากข่าวจากอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำจะท่วมนะครับผมน้ำเข้ามาเขาก็มาอยู่ในแม่น้ำเขาก็อยู่ในคลองเขาก็อยู่ในตลิ่งครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ฟังข่าวสารจากทางราชการและโดยเฉพาะหน่วยงานที่เป็นภาครัฐที่มีรับผิดชอบโดยตรงครับผม
ค่ะ โอ้วันนี้ก็ได้ข้อมูลแล้วก็ได้เบาใจนะคะว่าท่านก็ยืน่ยันแล้วว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจไป
ใช
แล้วก็รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานทางภาครัฐที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ที่เชื่อถือได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านไพฑูรย์เก่งการช่างนะคะ ท่านรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องกังวลนะคะ
ก็เคลียร์ประเด็นที่ว่าจะเหมือนปี ห้าสี่ ไหม ตัดประเด็นนี้ออกไปได้เลย
ใช่ไม่เหมือนเลย ท่านบอกว่าไม่เหมือนเลย
ค่ะ
เพราะว่าอันนู้นโอ้โหเป็นพายุมาเนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของพื้นที่กรุงเทพมหานครเอง ก็ไม่ยังไม่ต้องกังวล
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครเอง
ค่ะ
ก็ทำงานได้ดีนะคะ